ยั่วๆ จ้า
แຊบเว้ย สองตอนไปเลย สบายดีทุกคน มื้อนี้อ้ายรถคิดอยากกินซอยจุ๊เนาะ ก็เลยไปซื้อผัก ซื้อซี้น ซื้ออะไรทำไมมาเกียมที่จะเฮ็ดซอยจุ๊เนาะนี่ ซึ่งว่าโคตรหนักเลย ซื้อมาโคตรหลาย กินคนเดียวพอดี จักสิเบิดอยู่บ่นี่ โอเค สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้ายรถ Channel ซึ่งมื้อนี้อ้ายรถจะพาทุกคนมากินซอยจุ๊เลยนี่ โอ้โห จุเนื้อนะทุกคนนะ มากินนำกัน ซึ่งคลิปที่ 1 เฮาเฮ็ดแจ่วเนาะ เมื่อกี้เฮาเฮ็ดแจ่วหาก็แล้ว สำหรับใผอยากเบิ่งสูตรวิธีการเฮ็ดแจ่ว กลับไปเบิ่งอยู่คลิปก่อนหน้านี้เนาะทุกคนเนาะ ซึ่งคลิปนี้เฮาสิมากินเลยเนาะทุกคนเนาะ หิวข้าวแล้ว บ่เว้าหลายเนาะทุกคนเนาะ มาจุกันเลย ซอยจุกันเลย ใผที่อยากกินก็มาเด้อ มา มา นี่เป็นผักอะไรทำไมของแก้มอะไร มาเลย มาเลย หิวข้าวเนาะ กินข้าวแลงทุกคน อันนี้เฮาลวกแล้วนะทางนี้ อันนี้คือลวก ทางนี้ยังบ่ลวก ซอยสดๆ เลยเนาะ ยั่วๆ จ้า มา เอาไว้ นี่นะ ยั่วๆ จ้า มา มา กินนำกัน มาที่นี่เฮาซอยสดเลยนะ ນີ້ มาเด้อพี่น้อง พี่น้องป้องปาย หมู่คู่ทุกคน ໃຜທີ່ເບິ່ງຄລິບ ແລ້ວກໍມາກິນນຳກັນເດີ້ ໃຜທີ່ຢາກເທີມາກິນນະ. ນີ້ຂາດບໍ່ໄດ້ ຜັກຫອມ ຜັກເລີຍເນາະນີ້. ນີ້ໝາກເຜັດກໍໃສ່ເລີຍ ໃສ່ເປັນໜ່ວຍເລີຍ. ເຜັດ. ມື້ນີ້ໂອກາດດີເນາະ ມື້ນີ້ໄດ້ເຮັດຊອຍຈຸກິນ. ແຕ່ວ່າເຫັນຄລິບເຂົາເຈົ້າເຮັດເນາະ ເຫັນຄລິບເຂົາເຈົ້າເຮັດລົງຕິກຕັອກ ລົງຢູທູບ ແລ້ວເຮັດແລ້ວຢາກກິນນະ. ມື້ນີ້ເລີຍວ່າມີໂອກາດດີເລີຍໄປອອກຕະຫຼາດ ໄປຊື້ມາເຮັດກິນເອງເລີຍບັດນີ້. ມາ ມາກິນນຳກັນທຸກຄົນ. ຍົວ. ຕົວນີ້ຈະບໍ່ຮູ້ຂອງຫ້ອງແມ່ນຫຍັງເນາະ ມັນຈະເຄື່ອງໃນມັນໃຫຍ່ຫຍັງຂອງໃດ ຈັກແມ່ນຄະນ້າບໍ່ແມ່ນວ່າ. ນີ້ຜັກອີເລີດທຸກຄົນ ຜັກນາງເລີດ ບໍ່ແມ່ນຜັກອີເລີດ. ເຜັດເວີຍ. ຕາຍ ເຜັດເວີຍ.
ກິນກັບເຂົ້າເນາະ ມັນເຈັບທ້ອງ ເຈັບທ້ອງ. ແຈ່ວເຜັດໂພດ. ແຊບເວີຍ. ຍົວໆຈ້າ. ດຽວ ໂຄດເຜັດ ຂີ້ມູກຍ້ອຍເລີຍ. ກັບເຂົ້ານັ້ນເອງລະ. ສອງຕອນ ສອງຕອນໄປເລີຍ. ກິນບໍ່ພໍເນາະ ຕັກໃສ່ອີກ. ເບິ່ງນີ້ລວກ ລວກເອົາມາດີ ເນື້ອມັນຊ້ຳໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເນື້ອແດງ ແຕ່ນີ້ແຫຼະແຊບ. ນະ. ອ້າວ ຄັກເວີຍ ແຊບ. ມື້ນີ້ກິນຄົນດຽວນະທຸກຄົນນະ ກິນຄົນດຽວ. ອາທິດແລ້ວໄປກິນນຳໝູ່ເຂົາເຈົ້າຢູ່ຫໍພັກ ອາທິດນີ້ບໍ່ ເຜັດ.
อร่อย ผักกาดกำอันนี้ เผ็ดโพดเนาะ มื้อคืนนี้ต้องเจ็บท้องแน่นอน กินอีก กินอีก ใส่ปนกันเลย ผักนี่ใส่ผัก นี่ต้นใหญ่ๆ เลย โอ้ น้ำตกคักโว้ย มา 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 นี่ ขั้นตอนสุดท้าย บักเผ็ด เผ็ดเนาะ บ่เผ็ดนี่โคตรเผ็ดเลย แต่บ่มักเผ็ดใส่ถ้ากินบ่แซ่บ ไป พันไป โอเค อ๋อ คักเว้ย เอ้ย อู้ คักเว้ย มา เอา ยัดเลย โอเคทุกคน สุดยอด มื้อนี้เต็มที่เลย อ๋อ เถอะ ซื้อซี้นมาหลายโพด กินบ่เบิดเลย เดี๋ยวนี้เหลือนี่เฮาสิเอาไปย่าง เพราะว่าเฮาอยู่หอพักเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาอยู่หอพัก เฮาไปย่าง ไปจื้อกิน ไปเฮ็ดออลามเนาะทุกคนเนาะ ว่ากินบ่เบิดละ ก็ซื้อมาเบิด 50 ปลายพัน ตรงนี้ซี้นแพงอยู่เลย บ่ไหวทุกคน คืนนี้ต้องเจ็บท้องแน่ แจ่วเผ็ดกาย เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาเฮ็ดใหม่เนาะทุกคนเนาะ มาเฮ็ดแจ่วบ่เผ็ดปานใด ใครอยากให้เฮ็ดเกี่ยวกับจุ่มเพียบ่ หรือว่าเฮ็ดเกี่ยวกับเมนูคอนเทนต์ตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อทุกคนเด้อ อย่าลืมคอมเมนต์มาให้กำลังใจรถเด้อทุกคน โอเคทุกคน คลิปนี้เฮาปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ใครที่เข้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้รถได้เฮ็ดคลิปต่อไป เพื่อให้มีเงินมาซื้อของกินแบบนี้ มาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่ง ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะ เพราะว่าซื้อนี่ก็ เนื้อนี่แพงอะ โล 90 แล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าเอาแต่ครึ่งหนึ่ง โอเคทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้บ่ไหว เผ็ด บ๊ายบาย.